สวัสดีครับตาสวัสดีครับ ตอนนี้ตะกอนตาสุมาเตอร์อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างครับเนี่ย
ไหน
ตรงเนี้ยครับ
เนาะแต่ก่อนโคเท่าคนหนึ่งว่างหนึ่งว่างหนึ่งนี่ว่าหาแก็บจ้างห้องก็ว่าผาตั้งผาเศร้าอย่า
ผาแกบจ้าง ผาตั้งผาสามเศร้า
จับเป็นไล่จ้าง
แต่ก่อนจ้างป่าให้จะมี
อืม
ทางนี้นะ
อ๋อ
เราเอาจ้างบ้านมาก็ ห้องนี้มันเป็นห้องของเนี่ยห้องกลางนะ
อ๋อเป็นห้องจ้างพอดีเนาะ
จ้างหน่อยก่อน
ตาที่นี่เป็นมีการไหวอย่างนี้ก่อน
อันนี้ก็มีนี่ไว้กะสายมัน
ใช่อ๋อแต่คนตั้งอื่น
มีลุงไม่บอกว่าจะแฝงเขาได้แฝงขึ้นอยู่
แต่คนตั้งอื่นเปิดมาไหวอย่างนี้ก่อนมีกะ
มีนะคนอื่นเขาไม่จักครับ
เฮ้อบอกของเขามาหานั่นอ่ะ
อ๋อ
มัน
ห้องมันมา
เป็นแต่เฮาไซนี่เนาะ
คุ้มนะมันเดินไปเห็น
กายไปเห็นนี่
อ๋อครับครับครับ
ต้นไม้มันบังเห็น
ไม้มันบังอย่างหมดนี่
น่าสนใจ ทักทายเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ เดิน ลายหม้อคล้าย
ลูกโทรศัพท์
ทำไมเป็นงั้น
คาบเชือกแต่อะไรไม่รู้
ไม่รู้ เสีย
ดู
ปิดเปิดนะ
ดีๆกัน
เปิด
ถอดแบตเตอรี่
ตรงนี้เป็น
งั้นลุงถอดแบตเตอรี่
ด้านล่างของ ดอยตอกนะครับที่
ไหน
จุดที่มาเจอพวกกระเบื้องล้านนาต่างๆนะครับ
iPhone
แต่ หลังจากที่
14 กิบิก4
มาดูวันนั้นจริงๆกลับพบว่ามี
18,000
ของ
ทำไมถูก
เศษหม้อของหริภุญชัยด้วยนะครับ
14 18,000
กี่กิก ลุงก็เอา
ดูพื้นที่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเก่านะครับหมู่บ้านดั้งเดิม
265 หรือ 500 กิกไบต์ไหม
260
ดูการปรับดินดูการอะไรต่างๆนะครับ
206
50
พวกเนินอะไรต่างๆพวกนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ดี แต่อย่าต่ำกว่านั้น
นะเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปดูจุดที่
แต่ถ้าได้
เส้นทางเส้นนี้ครับว่าเราเจออะไรบ้าง
500 ยิ่งดีเลย 500 กิกะไบต์
ใช่
แต่ว่าอยู่ๆ
เป็นกู
มันก็จะแพงกว่านั้นสัก 2-3 พัน
โผล่ขึ้นมาเรามาเจอ
2-3 พันนี่ โอเคอยู่
เศษหม้อ
แต่กล้องไอโฟนดิ
จุดที่เราเจอเศษหม้อหริภุญชัย ที่เป็นลายนกฟินิกซ์สวยๆ มันจะเป็นอะไรลายอะไรก็ไม่รู้แต่เราเรียกว่าลายนกฟินิกซ์ เจอณจุดนี้ จะเป็นหินตั้งก้อนแบบนี้ฮะ เหมือนกับว่ามันอยู่มุมนะเฮ้ยมันอยู่มุมคูก็ มันเหมือนคูเมืองเลยนะเนี่ย ฮะโอ้
นี่
มันเหมือนคูเลยนะสังเกตดูว่า ห้อมห้วยเนี่ยนี่
มานี่ ดูนี่
น่าจะดูห้อมห้วยได้มากกว่า เดี๋ยวดูจุดเนี้ยน่าจะมีอะไรแล้วครับ ดูเรื่อยๆ
น้ำเริ่มแห้ง
อันนี้มันเป็นน้ำซับ นะครับ อันนี้มันเป็นพวกขุนน้ำและแน่นอนว่ามันความอุดมสมบูรณ์ของน้ำเนี่ยมีกวาดภาพไปนะครับตรงนี้มันเหมือนกับมุมที่เลยนะฮะมันถูกพื้นที่เนี่ยมันถูกจำกัดมาแบบนี้นะครับเป็นมุมอย่างนี้ มุมอย่างนี้ขึ้นไปอันนี้เป็นสันเนิน แล้วก็เครื่องที่ เศษถ้วยภาชนะที่มันเป็นลายพวกหริภุญชัยเราเจอณจุดนี้ปนกับล้านนาด้วย ไม่แน่ใจว่า
นี่มาดูนี่
มีอะไรต่ออะไร
มาตรงนี้
เดี๋ยวลองเคลียร์ดูจุดแถวๆนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ว่ากัน
นี่เป็น นี่น่าจะเป็นปากหม้อ
ล้านนา
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ไม่ค่อยล้านนา
นี่ขอโทษนะหัวกล่อง
มันเป็น
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผม
สำคัญคือ
ตอนนี้ผมบอกว่าต้องนอกครับ
มีเศษฮาริบุญชัยเห็นไหมมันเหมือนกับมันคูเหมือนกันนะฮะ ตรงเนี้ย มุม
อ๋อ
ตำบลแบบพื้นที่เรียบแบบนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ยังไงก็ว่ากันต่อ
มาจับต้นไม้
ที่ไหนที่นี่
บริเวณที่นี่
สมควร
คุณแม่ที่ พุทธี
อุ้ยเตาเผา
อ๋อบอ
โอ้ โอ้โอ้ เตาเผาอะไรเนาะ
ถ้าเขาที่เราเคยเห็นแล้ว
เตาเผาถ่าน
ต้องเขาอะไรไม่รู้นะที่เรา ก็ไม่รู้นะ
เตาเผาอะไรไม่รู้ เป็นเตาเผาอะไรไม่รู้ เตาเผาถ่าน
ก็เลย
ก็ยังสงสัยอยู่ทำไมเตา เขาวางถ่านไว้แนวตั้งอะแต่ก็มีเศษถ่านเนาะ แต่มันแบบมีอย่างอื่นนะ
น้ำมันไหลลงไป นี่เห็นไหมขาดนี่ ขาดไหม
กัน
เขาขุดมาเวลาเสร็จเขาโกยออกมา
ใช่
หรือว่าเขาเผายัง ถ่านต้องสูงอยู่แล้ว ถ้าอบอ่ะ
นี่
มันต้องสูงประมาณไหนวะเนี่ยแนวก่อ เป็นโดมขึ้นมา
กี่ปีแล้ว
50 ปี
ไม่แน่นะ
60 ปี
ถึงนะ แต่เนี่ยทำแบบถาวรเนี่ยมันสามารถ
เผาได้เรื่อยๆอ่ะ
เผาได้เรื่อยไม่ต้องไปก่อซ้ำไปซ้ำมาแต่ก่อนต้นไม้คงเยอะ
มีรอยอะไรไม่รู้ ใบไม้เหรอ
ไม่ได้เอาสีแดงมา
ก้อนใหญ่นะมันเป็นก้อนบางใช่ไหม
บางแต่มันยาวไปนู่น
<laughs> บางยาวอ่ะ
ยาวไปเป็นหลายสิบเมตร
ท้ายที่สุดแล้วหินแกรนิตมันจะกระเทาะเป็นแผ่น ตามแนว เลื่อนของแม่ทา พี่โฮกับหินของเขา ที่นู่นมีหนองน้ำอยู่หนึ่งใบ น่าจะเป็นการขุดของคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จุดนี้ ดู สิ่งแวดล้อม ที่นี่ซะก่อนนะครับมันเป็นที่โล่งๆ ตรงนี้มันมีลักษณะของหนองน้ำ แล้วก็เหมือนกับว่ามีการขุดยกขอบดิน มันมีการขุดยกขอบดินอ่ะเป็นแมนเมคอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น
ก่อนเขาใช้น้ำที่นี่แน่นอนลุง เป็นหมู่บ้านแสดงว่า
หมู่บ้านนี่เขาใช้น้ำที่นี่หรือเปล่า
อาจจะมีไอ้พระธาตุดินเผาอะไร
แต่หน้าแล้งไม่มี
รู้ไหมเห็นมีอะไรไหม เป็นผีขุนน้ำที่เขา
เมื่อก่อนเลี้ยงผีขุนน้ำที่นี่กับหูเนาะ
เมื่อก่อน
เนี่ยหอเดิมอยู่ ฝั่งนู้นแต่ก็ยังเป็นหลอนกู้อยู่นี่
มันพุ่งมา
นี่สายน้ำที่นี่เหรอสายน้ำทั้งหมดเนี่ย
นี่ดูน้ำไหลนี่
อ๋อนี่น้ำซับทั้งหมดเลยนี่
ไหลมาเขามากักตรงนี้ไหมเขาทำคันดินตรงนั้นนะ
ก็สรุปรวมความก็คือไล่ไปไล่มานะครับตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำซับ น้ำ พวกนี้หน้าแล้งไม่เคยแห้งตามที่ดูใน Google Map นะครับ ก็ เอาไปเอามาก็นี่แหละครับ แม่น้ำห้วยหลัก คืออันเนี้ยเห็นไหมเป็นหนองน้ำบ้านจะอยู่ ด้านล่างลงไปนะครับ ที่สำคัญก็คือเส้นเนี้ยก็คือดอยม่อนตอกนั่นเอง ขึ้นไปข้างบนนะ <laughs> ก็สรุปรวมความไล่ไปไล่มา ที่แรกนึกว่าแหล่งน้ำเนี่ยดูในแผนที่เนี่ย มันมีแหล่งน้ำอยู่นึกว่าจะมีอะไรต่างๆนะครับจริงๆก็ เส้นทางก็มาจากดอยม่อนตอกนะครับ ก็ยืนยันได้ว่าเขา ใช้ พื้นที่ ที่มีน้ำจำ เป็นตัวกำหนด เป็นองค์ประกอบนะครับในการสร้างบ้านสร้างเมือง ที่อยู่ด้านล่างลงไป ด้านล่างลงไปเมื่อกี้ก็เจอ เศษอิฐเศษหม้อตามที่ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไม่โคคูดไงโค เตาเผาตรงน้ำจำ เมื่อก่อนชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเตาถ่าน เวลาฝนตกเขาเข้าไปหลบฝนได้ ยุคสมัยประมาณ 70-80 60 ปี 70 ปี เตาเผาอีกละติดกับ หนองน้ำเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นนะ